สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
ปอดปังปัง
วันนี้นะคะ เช้าวันเสาร์8 โมงเช้าแบบนี้ <laughs> นี่อะไรคะเนี่ย
เฮ้ย Yo what's up yo man ho
โย โย่กันเฮ
hey yo
ยา นี่รายการอะไรคะเนี่ย
ไม่กำลังจะเกริ่นว่าวันนี้ช่วงรู้ไปหมดของเรานะครับผมเราจะพูดถึงนี่ครับกีฬาที่กำลังยอดนิยมอยู่ณตอนนี้นั่นคือเซิร์ฟสเก็ตนั่นเอง
ค่ะ ใช่ คือตอนนี้นะ คือแทบจะทุกห้างแล้วอะที่แบบจัดพื้นที่ให้สำหรับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยนะคะกลายเป็นว่าเป็นกีฬาที่แบบฮิตแล้วก็มาแรงมากจริงๆในช่วงนี้พวกเรา
ใช่ ครับแล้วก็ยอดขายแบบคนเข้าไป F ไอเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยโอ้โหไม่ต่างจากกระบองเพชรเลยครับตอนนี้
<laughs> เออรา
จริงคุณ
คาอันไหนมันไปไวกว่ากัน
ไปไวมาก
กระบองเพชรเขามีขึ้นมีลงไหม
ไม่คือผมแปลกใจที่ว่ามัน F แบบ F กันไม่ทันอ่ะขนาดนั้นนะเหมือนกระบองเพชรอ่ะ
ใช่ ใช่
แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดไม่ทันอ่ะ
สมมุติว่าเขาโพสต์มานะว่ามี5บอร์ดครับในราคาเท่านี้
อืม
โอ้โห คือเคยส่งไปให้เพื่อนอะคิดว่าตัวเองเข้าไปเร็วแล้วนะ26 วินาทีตั้งแต่เขาโพสต์อะ
ครับ อืม ครับ
ส่งไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนอะเข้ามาตอบว่าเขา F อะ2 นาทีไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทัน
แล้วราคาก็ไม่น่าจะ F กันเร็วขนาดนั้น
โหราคา
ไปไกลแล้วมากครับ
ขึ้นลงยิ่งกว่าทองอีกนะคะ ตอนนี้สำหรับบอร์ดหลาย ๆ อย่างเนี่ย แต่ก็มันก็จริง
ครับ
ๆ มันก็มีดราม่ากันอยู่ด้วยเหมือนกันนะ
เออ
ในตลาดของแบบในเพจของแบบเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยแหละ
ที่เขาเป็นตลาดซื้อขายกันใช่ไหม
ใช่ใช่ว่าแบบอุ้ยบางทีราคาก็โดดเหมือนกันนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่บางรุ่นเนี่ย
สงสาร อืม
มันก็หายากจริงไง
ใช่โดยเฉพาะสองรุ่นนี้ครับ
อ่ะโดนไปเท่าไหร่คะ
สูงอะราคาสูงจริง
คือจะบอกค่ะ มันก็เป็นช่วงที่มันฮิตจริงๆ มันเป็นปกติธรรมดาของโลกใบนี้นะ
อืม
ว่าอะไรก็ตามที่กำลังฮอตที่กำลังฮิตเนี่ยราคามันก็มักจะสูงมักจะแรง
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากเล่นจริงๆอ่ะไปลองยืมเพื่อนเล่นหลาย ๆ ตัวดูก่อน
อ่ามันมีบอร์ดที่ราคาไม่ได้แพงมาก
ให้ ด้วยแล้วก็ให้มันไปเจอตัวที่ตัวเองชอบจริง ๆว่าคิดว่าเหมาะกับเราอย่างเงี้ยอ่ะแล้วค่อยแบบอยากลงทุนก็เก็บตังค์ทีเดียวไป
ใช่ครับ ครับ
จะได้แบบอ่ะมีบอร์ดที่เหมาะสมที่ดีแล้วรู้สึกจ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะคุ้ม
อ่า คุ้มค่าคุ้มค่าอันนี้คือเรื่องของสเก็ตบอร์ด
<laughs> ใช่ สเก็ตบอร์ด
นะครับในช่วงรู้ไปหมดเซิร์ฟสเก็ตในช่วงรู้ไปหมด
เซิร์ฟสเก็ต ใช่แล้ว อ่ะอีกช่วงหนึ่งค่ะ เรื่องดังปังปัง
ครับ
คราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการเล่นกอล์ฟแต่ว่าหลายคนฟังแบบนี้กอล์ฟปั๊บเตรียมเปลี่ยนช่องอย่าพึ่งนะคะ
อืม
เข้าใจว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่ชอบกีฬากอล์ฟวันนี้เราก็เลยจะมาบอกว่าจริง ๆ แล้วคนแบบไหนกันแน่ที่ชอบเล่นกอล์ฟ
ถูกต้อง
เออ
คือไม่ได้พูดถึงว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยคือแบบเป็นกีฬาที่เล่นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะพูดถึงว่าคนบางคนไม่รู้ว่าคนที่เล่นกีฬากอล์ฟเนี่ยส่วนใหญ่เขาเป็นคนแบบไหนเป็นคนอายุประมาณเท่าไหร่
ใช่ ใช่ หรือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดเราพูดถึงกีฬากอล์ฟเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโหต้องรวยอ่ะ
ใช่
ต้องอายุมากอ่ะ
ใช่
ถึงจะเล่นกอล์ฟได้ต้องเป็นผู้ชายอ่ะ
อืมก็จริงนะต้องรวยนะ
ใช่
อุปกรณ์แพงอยู่นะ
อุปกรณ์แพงแต่มันมีอะไรมากกว่านั้น
ถูกต้อง
หลายคนอาจจะคิดว่าต้องรวยต้องอายุมากจะต้องแบบแก่ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงจะเล่นได้
สูงอายุถึงเล่นได้
ใช่แล้วก็ต้องเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาฟังกันในเรื่องดังปังๆนะคะ
ครับ ครับผมส่วนช่วง Q&A นะครับสงสัยตอบให้กับคุณอาร์พิษณุครับผมวันนี้ครับจะพูดถึงเรื่องของการสัมภาษณ์ไทเกอร์วูด
อืม
ที่คุณอาเนี่ยได้เคยไปนั่งสัมภาษณ์เขาตัวต่อตัวนะครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นแค่ไหน
อยากรู้เลยอ่ะ
นะนักกอล์ฟมือหนึ่งตลอดกาลอย่างไทเกอร์วูดเนี่ยในดวงใจของหลายๆคนเป็นแบบ
ใช่
inspiration ของนักกอล์ฟรุ่นใหม่ด้วย
ค่ะใช่อุ้ยเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะช่วงหน้ากับช่วงรู้ไปหมดนะคะกีฬาที่มาแรงในช่วงนี้เซิร์ฟสเก็ต
อยากถามคุณอามากวันนี้ ครับ
รายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างทำไมถึงฮอตทำไมถึงฮิตทำไมมันถึงแบบเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดนี้ในบ้านเราเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะโอ้โห กลับมาช่วงนี้นะคะกับช่วงรู้ไปหมดค่ะนี่
Yo, said yo, ho, yo.
Yo กัน hey
Hey, skate, you have a surf skate?
a smooth star I have smooth star
Yeah, I have a cover.
Oh cover
Yeah.
CXRC7
A CX.
Oh yes
Yeah.
you คิดทัน
C Major 7 อ้าวนั่นมันคอกีตาร์โอเคโอเค
อ้าวไม่ใช่ได้กีตาร์ <laughs> รู้เรื่องไหมคะ
พูด อ่ะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ surf skate
เซิร์ฟสเก็ตใช่
อ่ะผมถามแทนชาวบ้านที่ไม่รู้เลย
ค่ะ
ว่าสเก็ตบอร์ดกับเซิร์ฟสเก็ตต่างยังไงครับ
คือต้องบอกว่าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยนะคะเขาเป็นสเก็ตบอร์ดประเภทหนึ่งที่สามารถเล่นได้เหมือนแบบ ลักษณะคล้ายกับเซิร์ฟน้ำหรือกระดานโต้คลื่น
กระดานโต้คลื่น
ใช่ค่ะคือแต่ว่าเล่นบนพื้นถนนไม่ได้ไปเล่นในน้ำ
ใช่ครับ
แล้วก็ล้อหน้าจุดเด่น หรือว่าจุดต่างที่มันไม่เหมือนกันก็คือตรงล้อหน้าของเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเขาสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาแบบนี้
อืม เพื่อให้เกิดแรงเหวี่ยงและการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ได้ ในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าจะเหมือนงู
อ่าก็คือ
มีความเลื้อยซ้ายเลื้อยขวาได้นะคะบางแบรนด์นะสามารถหมุนได้360องศาหมุนยังไงอะ
อ่า เฮ้ยจริงเหรอ เคยเล่นปะ
ไม่เคยมันน่าจะแบบอาจจะเลี้ยวได้กว้างเลี้ยวได้เยอะหรือแม้หรืออาจจะมีประโยชน์ต่อการตีวงในการกลับตัว
อ่าอ่าอ่า เล่นท่าต่างๆที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะไรอย่างงี้
ใช่อุ้ยแต่น่ากลัวเหมือนกันนะถ้าเราไปเจอ360องศาบอกเราก่อนนะคะเราจะได้ไม่เล่น
อืม ครับ
<laughs> เพราะเพื่อนชอบมาให้ลอง
ปก ปกติเคยเจอแต่แอปหน้าขาวนะตอนนี้มีล้อเซิร์ฟสเก็ตแล้ว
อ๋อ 360 อุ
<laughs> สิ
้
เล่นมุก
ยอุ้ยอุ้ยรู้เลยว่าการแต่ง360องศา
เก่าจัง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เรามาพูดถึงจุดเริ่มต้นกันดีกว่าของเซิร์ฟสเก็ตไม่น่าเชื่อว่ามันจะเริ่มต้นมานานแล้วเหมือนกันนะ
ครับ ตั้งแต่ยุค 90 นะครับผมเมื่อประมาณ
ใช่
20 ปีที่แล้วเขาบอกว่าแบรนด์
ค่ะ
Cover เนี่ยก็คือแบรนด์นี้นี่แหละ เป็นแบรนด์ที่มาจากสหรัฐอเมริกานะครับผมเป็นผู้ที่ผลิตเซิร์ฟสเก็ตขึ้นมานะครับเพื่อให้
อืม ค่ะ
surfer ต่อการที่จะคนที่เป็นนักกระดานโต้คลื่นเนี่ยได้มาซ้อม
ค่ะ
ในขณะที่คลื่นเขาแรง แล้วเขาไม่สามารถซ้อมกับคลื่นได้
อืม ค่ะ
ก็เลยมาซ้อมบนบกแทนโดยใช้ตัวนี้เป็นตัวฝึกซ้อม
ค่ะ
คือการเคลื่อนไหวต่างๆมันจะเหมือนกับ
อ่า
เซิร์ฟบอร์ด
เหมือนเป็นตัวแก้ขัดระหว่างแบบนักเซิร์ฟต่างๆที่ไม่สามารถเซิร์ฟบนน้ำได้
ถูกต้องครับ
อ๋อเป็นแบบว่าช่วงเวลาในการร
รอให้คลื่นมันเบาลง
อคลื่น หรือไม่ก็แบบรอให้คลื่นมาอีกระลอกหนึ่งอะไรแบบนี้ในช่วงเวลานั้นๆนะคะทุกคนคะเราจะบอกอย่างนี้เผื่อว่าใครที่ดูอยู่นะไม่ว่าจะแบบอ่ะคุณพ่อคุณแม่หรือมีลูกๆหลานๆที่จะเล่นหรือว่าแม้กระทั่งน้องๆเองที่ดูอยู่สิ่งที่สำคัญเลยในการเล่นเนี่ยนะคะที่จะต้องมีเลยห้ามเด็ดขาดเลยนะถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะเราเริ่มฝึกเล่นพวกอุปกรณ์ป้องกันต่างๆ
อืม อ่า ครับ สำคัญมาก
ต้องใส่
ครับแต่เขาบอกว่ากีฬาเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเป็นกีฬาที่ไม่บาดเจ็บรุนแรงมากขนาดนั้นเขาบอกว่าเป็นกีฬาที่ไม่บาดเจ็บแบบถึงขั้นรุนแรงนะครับ
ใช่ มันแล้วแต่ว่าความว่ารุนแรงของทุกคนจะอยู่ที่เลเวลไหน
แต่ก็คือไม่รุนแรงเท่ากีฬาที่มันแบบที่มัน adventure หนักๆขนาดนั้น
ใช่แบบปีนผาอะไรเงี้ยคือถ้าตกแล้วอุปกรณ์
เออ
safety พังอะไรอันนั้นอาจจะอันตรายถึงชีวิตอันเนี้ยนะคะเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยคือน้อยมากที่จะอันตรายถึงชีวิตเพราะว่าเขามีสถิติออกมาอันนี้เป็นสถิติที่สหรัฐอเมริกาเราเอาประเทศที่คนเล่นเยอะที่สุดก่อนนะ
ใช่ครับ อืม ครับ
ประมาณ 70,000 อุบัติเหตุต่อ1ปีเขาบอกว่ามีแค่ 5%เท่านั้นนะที่เป็นอันตรายแบบร้ายแรงเลยอะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อันตรายจากการที่ล้มเองกระแทกเองแล้วอันตรายถึงชีวิตเป็นอันตรายเกี่ยวกับการที่ไปเจอกับยานพาหนะอื่นๆนั่นแหละ
อ่า
เช่นเล่นอยู่แล้วอะไปรถชน
อ๋อเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบไปเจอกับยานพาหนะอื่นหรือว่าเราเล่นแล้วแบบมีการไปเฉี่ยวชนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่คือหมายถึงว่าที่หนักจริงๆใช่ไหม
ใช่
อืม
คือแบบส่วนใหญ่ที่เกิดอะในอันตรายถึงชีวิตอะจะเป็นประเภทอย่างนั้น
นอกนั้นก็จะเป็นแค่แบบ ข้อมือพลิกข้อเท้าพลิก
ถ้าล้มเองอะไม่เท่าไหร่
ก็คือไม่เจ็บมากเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเออให้ทุกคน
แต่ก็ต้องระวัง
safe ไว้ดีกว่า
แล้วเขาก็บอกด้วยนะคะในเรื่องของประโยชน์กันบ้างดีกว่า
อ่ะ
ในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตแบบนี้เนี่ยเผื่อว่าใครที่ดูอยู่มันได้ประโยชน์อะไรในการเล่นสนุกอย่างเดียวหรือเปล่า
เนี่ยผมจะมาบอกเลยว่ามันดีมากเพราะว่า ผมเนี่ยกำลังแบบว่าหากีฬาที่มัน burn แล้วมันไม่เบื่อคือปกติทุกวันนี้ผมก็จะแบบเออวิ่งออกกำลังกายใช่ไหม
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าการเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันช่วยเราแบบ burn แคลอรี่ดีมากๆ1ชั่วโมงนะครับสามารถ burn ได้ถึง400ถึง800แคลอรี่เอาภาพนี้มาเพื่อ
ให้หล่อไงให้รู้ว่าเออ burn มีเหงื่อไหลอย่างเงี้ยข้างๆคิ้ว
เล่นวันแรก ไม่แต่ว่ามัน burn ดีมากเพราะว่ามันใช้การเคลื่อนไหวแบบของไหล่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไหล่แล้วก็เอวลำตัวต่างๆเนี่ยมันจะแข็งแรงขึ้น
ใช้ไหล่นำ core body
อ่ามันก็
แกนกลางลำตัวนี่ได้มากเลยนะ
โหเหงื่อพลักพักพักพัก
ใช่ผู้หญิงอะก็เล่นเยอะเพราะว่าผู้หญิงอะเขาจะแบบเหมือนชอบอะเวลาแบบบิดเอวแล้วมันได้เอวแล้วมีการย่ออะได้อ้าว
อืม นะ โอ้ยโหนี่เซ็กซี่มาก
สวยจังเลยอะแล้วมี
เซ็กซี่มากคนข้างหลังคุณนี่ใครอ่ะโอ้โหแม่งโคตรสวยเลย
คน คุณดิฉันจะบังหมดกล้องอยู่แล้วคุณยังจะเห็นคนข้างหลังอีกเหรอคะ
ขอโทษ โทษโทษโทษเอวเขาลอยดี
เอวลอยดีคือเนี่ยผู้หญิงจะชอบเพราะว่ามันมีการแบบการย่อการแบบอะไรเงี้ยมันได้แบบช่วงแบบสะโพกต้นขา
อืม
มันเป็นการเหมือนเรา squat อะออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
นะเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงนะครับถ้าอยากให้ผู้ชายมองคุณต้องฝึกท่าให้สวยนะ
ใช่ และนี่แหละมันก็คือเขาเรียกว่าผลพลอยได้อะในเรื่องของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยมันจะแข็งแรงมันถึงจะสามารถอยู่บนบอร์ดได้นานแล้วมันก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเพราะการเคลื่อนที่เราก็ต้องมีแบบบิดไหล่บิดเอวอะไรแบบนี้นี่แหละ
อืมซึ่งก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ตอนนี้กำลังฮิตมากๆนะซึ่งเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่คนเล่นเยอะที่สุดในโลกผมว่าตอนนี้ไทยน่าจะตีตื้นแล้วนะ
คิดมาก อืม ใช่
เพราะว่าจากกระแสของคนที่สั่งซื้อเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเยอะมาก
ถูกแต่อเมริกาอาจจะได้ตรงที่เล่นมานานแล้ว
ๆอืม
นะคะเขาบอกเลยนะว่าเป็นจำนวนนะว่าอเมริกานี่คือเล่นกว่า10ล้านคนจากประชากรทั้งหมดของเขาอะก็คือ 3%จากประชากรทั้งหมดเลยอะแล้ว
เยอะ
70%ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กต่ำกว่า18ปี
ครับพวกวัยรุ่นนะ
นะคะจะ วัยรุ่น
อ่า
แบบว่าอาไถไปโรงเรียนไปเล่นไปเจอกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
23%เป็นนักสเก็ตหญิงนะ
อืม
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ก็เยอะเยอะนะครับแล้วก็คนที่อายุ 35-44 ปีนะครับก็จะ เล่นสเก็ตประมาณ 7%ของทั้งหมด
ก็ถือว่าจำนวนไม่น้อยนะในอายุที่แบบมากหน่อย
แต่ว่าถ้าอายุสูงมากก็จะไม่ค่อยเล่นเพราะว่าเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวต่างๆอะไรก็จะหายากแหละ
ใช่ค่ะ
นะครับผม
วินาทีนี้คือเซิร์ฟสเก็ตมาแรงมากจริงๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบคิดว่ากำลังสนใจอยากจะเล่นเนี่ยก็ลองดูได้เพราะว่ามันได้เรื่องการออกกำลังกายอย่างที่กันบอกจริง
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ถ้าจะซื้อนะลองซื้อที่ถูกๆก่อนมาลองเล่นดูก่อน
ๆอ่า
ถ้าเก่งแล้วค่อยเก็บตังค์แล้วก็ซื้อแพงๆเอา
ใช่
แต่ผมว่าเดี๋ยวราคาก็ลด แต่ว่าจะซื้อบอร์ดไหนก็ตามอย่าลืมครับรักษาความปลอดภัยด้วยใส่หมวกใส่ที่สนับต่างๆเพื่อจะให้เราเนี่ยได้ดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยแล้วกันนะครับช่วงหน้าครับผมกับช่วงเรื่องดังปังๆของเรา
อืม ค่ะ
จะพูดถึงเรื่องของคนแบบไหนชอบเล่นกอล์ฟ
อยากรู้เลยอ่ะ
เขาจะต้องเป็นคนที่สูงอายุเท่านั้นไหม
เออ
มีตังค์อย่างเดียวไหมถึงเล่นกอล์ฟได้
จะใช่แบบที่คิดหรือเปล่า
ครับเดี๋ยวช่วงหน้ารู้กัน
เนี่ยให้ดีขึ้นและผู้พิการก็สามารถเล่นได้ด้วยนะคะซึ่งโดยรวมเนี่ยก็จะทำให้ทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจดีขึ้นด้วย
ถูกต้องครับผม
แล้วที่สำคัญนะคะต้องบอกเลยว่ากอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่มีโอกาสในการแบบเสี่ยงที่บาดเจ็บเนี่ยในระดับที่อ่ะปานกลางแต่ว่าก็เคยเห็นอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกหลังคือต้องมีการผ่าตัดหลังอย่างไทเกอร์วูดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็แบบเคยบาดเจ็บครั้งใหญ่นะคือต้องมีการผ่าตัดหลังแล้วก็ทำให้กลับมาปุ๊บเนี่ยวงสวิงเขาอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ก็ยังตีได้อยู่
ค่ะ ใช่แต่นั่นก็คือเขาเล่นในระดับนักกีฬาที่แบบซ้อมวันละหลายๆชั่วโมงซ้อมทุกวันอะไรแบบนี้
ถูกต้อง แต่คือมันต้อง warm ก่อนไง
ค่ะ
การตีกอล์ฟจะช่วยให้แบบกล้ามเนื้อเราแบบชินกับมันแล้วก็ไม่เกิดอาการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับผม
อืมค่ะ
ซึ่งกีฬากอล์ฟเนี่ยนะฮะก็เป็นกีฬาที่เข้าสังคมเนาะพอเราได้มีโอกาสออกมาเจอเพื่อนๆได้มาแบบนัดก๊วนกันไปตีกัน18หลุมอะไรเงี้ยมันก็ได้สังคมไปด้วย
ใช่
ได้แบบความเพลิดเพลินนะครับผมทำให้เราเนี่ยได้ อยู่กับธรรมชาติ
แต่ละหลุมที่กันบอกว่าตีกอล์ฟถ้าเกิดว่าตีแบบนี้มันก็คือออกรอบบางทีก็คือ18หลุมเลยเนี่ย
ครับ
หลายคน ก็จะใช้รถกอล์ฟในการที่แบบอ่ะจากหลุมนี้ไปตรงนู้นอะไรอย่างนี้แต่
เพื่อไม่ให้เราเหนื่อยมาก
เพื่อไม่ให้เหนื่อยเพื่อไม่ให้ร้อนจนเกินไปแต่ถ้าเกิดอากาศมันไม่ร้อนจนเกินไป แล้วคุณสามารถเดินได้โอ้โหประโยชน์จากการตีกอล์ฟของคุณนั้นจะ
ครับ
perfect มาก
นั่นคือประโยชน์สูงสุดจริงๆเพราะว่าการเดินปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราได้แบบ burn แคลอรี่ด้วยแล้วก็
ใช่
เพลิดเพลินกับธรรมชาติของสนามกอล์ฟด้วย
ใช่
คือผมว่าจริงๆมันเดินได้นะการตีกอล์ฟแต่หลุมอะถ้าเราเดินได้ทุกหลุมเนี่ยแล้วมันเดินแบบด้วยความรู้สึกว่ามันเดินบนหญ้า
ใช่
แล้วสนามแต่หลุมมันก็มีความสวยของมันอยู่แล้วอ่ะ
ธรรมชาติอะไรแบบนี้แต่ทีนี้แหละค่ะด้วยความที่เราบอกทุกคนไว้นะคะว่าหลายคนมองว่ากอล์ฟเนี่ยนะคะเป็นกีฬาที่มีค่าใช้จ่ายสูง
อืม ครับ
เป็นกีฬาผู้ชายมันยากคนอายุน้อยอะไรอย่างนี้ไม่น่าจะสนใจหรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าฐานะทางสังคมของเราอ่ะสูงไม่พอปัจจัยเหล่านี้แหละก็เลยทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยสนใจเล่นกอล์ฟเท่าที่ควร
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกอล์ฟเนี่ยควรจะเป็นกีฬาที่ได้รับการพูดถึงหรือว่าได้รับการชักจูงให้แบบทุกเพศทุกวัยเนี่ยสามารถมาเล่นได้มากกว่านี้
ค่ะ
ผมว่าอยู่ที่คนที่จะเป็นคนที่ present อะว่ากีฬาเนี้ยควรจะแบบเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิดนะแล้วก็แบบเด็กๆก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้วัยรุ่นก็เล่นได้
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แบบอยากให้ทุกคนได้ นำไป present ว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด
จริงจริงๆเราว่าถ้าเกิดว่าอ่ะสมมติว่าสนามต่างๆอย่างเงี้ยอาจจะมีวิธีการทำการตลาดหรือว่าโปรโมท
อืม ครับ
ในแบบที่อาจจะให้ดูวัยรุ่นขึ้น
อืม
ใช้อะไรมาดึงดูดก็ได้ถ้าเราบอกว่าไม้กอล์ฟหรือว่าในการที่จะเล่นกีฬากอล์ฟเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่แพงอ่ะเซิร์ฟสเก็ตบางบอร์ดก็แพงมากนะ
บางรุ่นอย่างเมื่อกี้เนี้ยบางคนซื้อมาซื้อถุงกอล์ฟได้ทั้งชุดเลยนะ
ใช่
ผมนี่แหละ
อืมเป็นไง
โง่ซื้อมาในราคานั้นน่ะ
เออคุณเล่นกอล์ฟได้แล้ว
คุณสามารถซื้อกอล์ฟได้ทั้งถุงบ้าว่าไปซื้ออันเดียวแล้วหักเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่กอล์ฟนี่คือทั้งชุดซื้อได้เลย
นี่แหละ จำไว้
ใช่บางทีเราควรที่จะอย่าไปเอามาเป็นข้ออ้างเรื่องของราคาแพงอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวหรอกอยู่ที่ว่าใจคุณน่ะอยากเล่นจริงๆหรือเปล่า
ลอง ใช่ มันอยู่ที่ใจจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าทำยังไงก็ได้อะพยายามใช้วิธีการโปรโมทหรืออาจจะเป็นการตลาดอะไรที่ทำให้แบบเหมือนวัยรุ่นหรือว่าบุคคลทั่วไปหรือไม่ใช่เฉพาะคนที่แบบโอ้โหต้องรวยมากเท่านั้น
การแต่งตัวนี่ดูแก่ไปไหมส่วนใหญ่เวลาที่ตีกอล์ฟแล้วเป็นเกงสแล็กและเสื้อแบบโปโล
แต่เราก็มีนักกอล์ฟบางคนนี่ที่ทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลย ถูกไหม
Pink Panther
เออ
น่ารักมาก
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะ มันขึ้นอยู่กับความชอบ ให้ลองทำเถอะ
นะ
อันนั้นอาจจะเป็นภาพจำที่เราเห็นว่าใส่สแล็กใส่หมวกขาว
อืม
ใส่โปโลสีขาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณแบบไม่โดนแดดจนเกินไป แล้วก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยเล่นแล้วแบบ
ครับผม
เพราะอย่างเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยที่เราซื้อมาหลายคนยังเอาไปตกแต่งใหม่ได้ มันก็เป็นวิธีการชอบของแต่ละคนอยู่ดี
ถูกต้อง ใช่ครับ
อย่ามองว่ามันเป็นกีฬาของคนแก่หรือว่าคนรวยเท่านั้น
อ่า คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะ
ค่ะ
กีฬากอล์ฟเนี่ยเล่นได้จนแก่จนเฒ่าอ่ะอย่างเซิร์ฟสเก็ตเนี้ยเล่นได้แค่วัยรุ่นเพราะว่ามันมีความผาดโผนแต่กอล์ฟเนี่ยทำไมผู้ใหญ่ถึงเล่นได้กอล์ฟนะครับเป็นกีฬาที่เน้นทักษะมากกว่าการใช้แรง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับใช้ความคิดต่างๆคือแบบวางแผนว่าจะตียังไงอันเนี้ยใช้มากกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องใช้พละกำลังหรือว่าความผาดโผนมากผู้ใหญ่ถึงเล่นได้
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ ในการแข่งขันกีฬากอล์ฟนะครับเทคนิคและประสบการณ์เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้เปรียบคู่แข่งเพราะฉะนั้นยิ่งมากประสบการณ์ยิ่งโตเท่าไหร่ยิ่งคุณออกรอบมากเท่าไหร่ยิ่งได้เปรียบกับคู่แข่งมากเท่านั้น
อืม อ๋อมันรู้สนามและเนินแบบนี้จะต้องตียังไงทิศทางลมเป็นแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับผม
กอล์ฟหนุ่มที่เขาเรียกว่าอาจจะผ่านมาน้อยกว่าประสบการณ์น้อยเนี่ยก็เลยจะต้องไปเจอความห่างด้านฝีมือกับรุ่นใหญ่อันนี้
อาจจะเสียเปรียบรุ่นใหญ่
จะเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเพราะฉะนั้นเอาถ้าเกิดฝึกตั้งแต่เด็กก็ดีเลยนะอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะกีฬากอล์ฟนี่คืออยู่คนเดียวก็เล่นได้
ครับ
นัดเพื่อนแบบเป็นก๊วนของเราไปออกรอบก็เล่นได้เช่นเดียวกันคือวิข้อเสียแทบไม่มีเลยนะ
ถูกต้อง ใช่อย่าไปคิดว่าแบบมันเล่นได้เฉพาะคนสูงวัยหรือเปล่าราคาแพงเกินไปไหมคือจริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากกว่านั้นอ่ะมันมีอะไรที่แบบอยู่ในกอล์ฟมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้แบบเปิดใจให้กอล์ฟ
ค่ะ ใช่
นะครับแล้วก็ลองสัมผัสกับมันดูครับ
และ Q&A สงสัยตอบให้อยู่กับคุณอาพิษณุค่ะ สวัสดีค่ะคุณอากันนภัทรอินใจเอื้อค่ะ
สวัสดีครับคุณอาครับ คุณ ครับ ผมอยากถามคุณอามากว่าเห็นภาพคุณอาอยู่กับไทเกอร์วูดเนี่ยผมอยากรู้ว่าความรู้สึกที่ได้มีโอกาสเจอไทเกอร์วูดตัวเป็นๆเนี่ย
ค่ะ
ได้จับมือเขา ได้แบบพูดคุยกับเขาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับกับนักกอล์ฟอันดับหนึ่งในตำนานแล้วก็เป็นไอดอลของหลายๆคน
ก็ตื่นเต้น ภาพนี้ไทเกอร์วันนี้อายุ 45 ภาพนี้อายุ 24 ปี ถอยหลังไป 21 ปี เดินทางมาแข่งขันเมืองไทย ที่สนามกอล์ฟอัลไพน์
ครับ
แล้วทีวีมีถ่ายทอดสด ผมเป็นผู้บรรยาย แล้วก็มีสัญญากันว่าจะมีการถ่ายทำสัมภาษณ์ ตอบคำถามจากแฟนกอล์ฟทั่วประเทศไทยส่งคำถามมา
ค่ะ
อืม
เลือก 3 คำถามถามไทเกอร์วูดส์
โอ
โอ้โห้ ขนลุกเลยนะ
ตอนนั้นยังไม่มีอีเมลนะมีแต่แฟกซ์ผมเอาคำถามที่ชาวบ้านแฟกซ์มาถามไทเกอร์วูดส์
เยอะมากเลยใช่ไหมฮะ
ไปให้ไทเกอร์ดูไทเกอร์โอ้ a lot แล้วก็ถามคำถาม 3 คำถาม
ครับ
ค่ะ
คำถามแรกเป็นคำถามที่พ่อแม่ถามมาว่า ถ้าอยากมีลูกให้เป็นแบบไทเกอร์เนี่ยจะเริ่มฝึกกอล์ฟเมื่ออายุเท่าไหร่
เขาตอบว่า
เขาบอกว่าอย่าไปกำหนดอายุว่าจะเริ่มเมื่อ2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบ
ครับ
ให้กำหนดว่าจะซ้อมเมื่อไหร่จะเล่นเมื่อไหร่นั้น เมื่อลูกเรียกร้องลูกอยากเล่น
อืม้
โอ
คำถามข้อที่2ถามว่านักกอล์ฟมือใหม่มือกลางต้องการพัฒนาฝีมือให้เก่งเร็ววัน จะทำยังไง
อืม
ไทเกอร์ตอบว่าให้ฝึก short game ให้มากๆ ลูกสั้นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ลูก pitch ลูก putt ลูกระเบิดทรายข้างกรีนขอบกรีนลูกชิปช็อตเหล่านี้เป็นช็อตทำแต้ม
ค่ะ
อืม
อย่าไปซ้อม drive อย่างเดียว
ครับ
นักกอล์ฟส่วนใหญ่แล้วจะไปซ้อม drive
อยู่สนามไดรฟ์เป็นส่วนมากครับ
drive for show ถ้าเพื่อชัยชนะนั้นไทเกอร์บอกว่าต้องซ้อม short game ให้เยอะ มาถึงคำถามสุดท้ายถามว่าไม้กอล์ฟในถุงกอล์ฟทุกคนมี 14 อัน
ค่ะ
ถามว่าถ้าหากว่าให้เลือก 3 อันที่เป็นอันสำคัญที่สุด กำหนดชัยชนะของเรานั้น ฝึกหนัก 3 อันอะไรบ้าง ไทเกอร์บอกว่า driver หัวไม้หนึ่ง เพราะว่าเป็นช็อตที่ถ้าตีไกลตีแม่นเนี่ยมันจะกำหนดความมั่นใจ
อืม
ให้กับตัวเรา แล้วก็ข่มขวัญคู่ต่อสู้
ครับ
อันที่สองก็คือ wedge ช็อตลูกสั้นแม่นยำ
อ่าลูกสั้น ครับ
ไม้อันที่สามก็คือพัตเตอร์
พัตเตอร์ครบ
อื ม
นี่คือ สามคำถามที่ต้องบอกเลยว่าครบถ้วนนะฮะเป็น
ค่ะ
เป็น
สามคำถามที่เลือกมาได้แบบ
จากแฟนทั่วประเทศ
ใช่
ค่ะแต่ทีนี้ความรู้สึกของคุณอาค่ะคุณอาได้สัมภาษณ์แบบนักกอล์ฟอันดับหนึ่งของโลกตอนนั้นเนี่ยคุณอารู้สึกยังไงอะคะ
อืม
ก็ตื่นเต้นนะฮะเพราะว่า เขาเป็นที่หนึ่งใครๆก็อยากอยู่ใกล้ชิด
ครับ
แต่กติกาการสัมภาษณ์ครั้งนั้นบอกว่าให้เวลาจำกัดแล้วก็ให้คำถามอย่ามากกว่า3คำถามที่ตกลงกันไว้
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อสัมภาษณ์เสร็จแล้วอย่าขอลายเซ็น
ยากจัง
ยากจังใครๆก็อยากได้
ใช่
แล้วเห็นภาพนี้ที่คุณอาได้ shake hand ได้จับมือกับไทเกอร์วูดเนี่ยเป็นไงครับมือของมือหนึ่งของโลกไทเกอร์วูดเป็นไงบ้างครับ
ตอนแรกผมไม่รู้สึกประหลาดใจตอนจับมือกับไทเกอร์วูดส์ก็รู้สึกธรรมดาธรรมดาแต่
ครับ
หลังเวลาผ่านไปเกือบ20 ปีนะผมมาจับมือกับพอลล่าครีเมอร์
ครับ
ซึ่งเป็นนักกอล์ฟหญิงแถวหน้าสุดของโลกคนหนึ่งของอเมริกาสวย
สวยมากพิงแพนเตอร์
Pink Panther
ครับ
ผมตกใจมาก มือของพอลล่าครีเมอร์นั้น
อืม
หยาบกระด้างมาก หยาบกระด้างกว่าไทเกอร์วูดส์
จริงเหรอฮะ
นั่นแปลว่าการจับ grip ของไทเกอร์เนี่ยต้องมหัศจรรย์จริงๆเขาซ้อมวันหนึ่งอย่างน้อยก็5
ค่ะ
ชั่วโมงถึง7 ชั่วโมง มือมันสากมันด้านแต่ไทเกอร์นั้นไม่สากไม่ด้าน
ครับ
ผมจับมือเออร์นีเอลส์จับมือเซอร์โจกาเซียมือสากด้านมากแต่ไทเกอร์นั้นมือเกือบจะเหมือนกับคนทำงานปกติธรรมดาแสดงว่าเขาจับ grip คง firm แต่ว่าแผ่วเบา
ค่ะ
เออ
ไม่ได้บีบแน่น
ครับ
หรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าหลังจากซ้อมแล้วดูแลมือดี
เขาทาครีมเงี้ย
<laughs> อาจเป็นไปได้อาจเป็นไปได้
ขออนุญาตจับมือคุณอานะฮะ
มือเราก็พอๆกัน
โห นี่ซ้อมมานานยังครับกอล์ฟ
เล่นมา40 ปีแล้ว
อ๋อถึงว่าครับอ๋อไม่ใช่เราเล่นเราเล่น ครับ หยอกหยอกคุณอา
แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ดูรายการอยู่แล้วก็อยากจะได้อุปกรณ์กีฬาค่ะคุณอา
ครับ ก็ส่งเข้ามาได้
ใช่ไม่ว่าจะเป็นอีเมลนะคะหรือว่าทางจดหมายทางชื่อที่อยู่โอเควันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการเราอย่าลืมกลับมาติดตามกันได้ทุกวันเสาร์ค่ะ
ครับ
8 โมงตรงนะคะวันนี้พวกเรา3คนกับรายการสปอร์ตปังปังลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ